ฟิล์ม JAPAN Quality นะครับ ที่เราเลือกใช้ติดรถให้กับลูกค้าของเรานะครับ สวัสดีครับ Thirdday auto parts ครับผม วันนี้นะฮะเราจะพามาดูการติดตั้งฟิล์ม PPF รอบคันนะฮะเรา warranty ให้ถึง เจ็ด ปีนะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะฮะเป็น จี แอล ซี Coupe นะครับ ส่วนด้านนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หก นะฮะเราจะพามาชมการติดตั้งฟิล์มของ สอง คันนี้กันครับ ครับผมก่อนอื่นนะฮะเรามาพูดถึงแบรนด์ PPF ที่เราใช้นะฮะเราต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยคัดสรรมาแล้วหลากหลายแบรนด์นะฮะจนมาจบที่แบรนด์ตัวนี้ฮะเป็น PPF ระดับ JAPAN Quality ฮะ Material ของการทำฟิล์มตัวนี้ต้องบอกว่านำเข้ามาจาก Japan โดยตรงนะฮะซึ่งต้องบอกว่าฟิล์มตัวนี้จะให้ความใสเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแม้กับคันนี้ฮะ จี แอล ซี Coupe คันนี้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สังเกตได้ว่า จี แอล ซี สีขาวคันนี้ดูเงาขึ้นกว่าปกตินะฮะหลังจากติดฟิล์มตัวนี้ไปแล้วนะครับและที่สำคัญนะฮะเรา warranty ให้ถึง เจ็ด ปีเลยนะฮะทีนี้เรามาดูในส่วนของการติดตั้งฟิล์ม PPF ตัวนี้นะฮะในการเก็บขอบมุมต่างๆที่ทางร้าน Thirdday Auto Parts นะฮะติดตั้งเห็นไหมฮะว่าขอบมุมต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างที่จะละเอียดเก็บเข้าทุกส่วนนะฮะเพื่อไม่ให้ฝุ่นเนี่ยเวลาใช้งานไปแล้วเกิดเป็นฝุ่นติดตรงขอบฟิล์มนะฮะสังเกตว่าทั้งไฟหน้าและกันชนหน้าขอบมุมต่างๆเนี่ยเราเก็บให้ลูกค้าแบบเรียบร้อยเลยนะฮะ มาถึงตรงด้านข้างนะครับตรงประตูเนี่ยเราก็ถอดมือจับนะฮะเพื่อไม่ให้เห็นรอยต่อฟิล์มระหว่างตัวเบ้ามือนะฮะเพื่อความเรียบร้อยของการติดตั้งฟิล์มนะฮะ ทีนี้เราพามาชมในส่วนของการติดตั้งฟิล์ม เอ็กซ์ หก คันนี้นะฮะต้องบอกว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเราใช้ซอฟต์แวร์นะฮะเป็นการติดตั้งฟิล์มนะฮะก็คือสามารถมาติดตั้งได้เลยนะฮะโดยไม่มีการตัดคัตเตอร์แต่อย่างใดนะฮะแต่การติดตั้งซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเราจะเผื่อขนาดเพื่อให้เก็บพับเข้าขอบมุมอะไรต่างๆนะฮะเพื่อไม่เห็นขอบต่างๆเวลาฝุ่นเข้าไปก็จะได้ไม่จับที่ขอบตรงนี้นะฮะทีนี้มาดูในส่วนของประตู เอ็กซ์ หก คันนี้ฮะ เราติดตั้งเหมือนกันนะฮะเบ้าตัวนี้เราถอดตัวเบ้าออกมาเพื่อที่ไม่เห็นรอยต่อตรงเบ้ามือจับฟิล์มนะฮะแม้กระทั่งตัวนี้ฮะ มือจับตัวนี้เราก็ติดตั้งให้ด้วยนะฮะดูไม่รู้นะฮะว่าติดตั้งฟิล์มไปแล้วนะฮะทีนี้มาดูในส่วนของ ด้านในฮะ มาดูใน interior ของตัว เอ็กซ์ หก คันนี้บ้างครับ trim ต่างๆที่เป็นคาร์บอนแบบนี้นะฮะทางเรานะฮะติดตั้งให้ครบทุกจุดนะฮะสังเกตว่านะฮะ trim คาร์บอนจะดูเงาโดดขึ้นมาเลยฮะเพราะว่าได้ฟิล์มเทคโนโลยี JAPAN Quality ของเรานะฮะรับประกันให้ถึง เจ็ด ปีครับย้ำกันอีกครั้งฮะสังเกตไหมฮะ trim ข้างประตูนี้ฮะ ที่เป็นคาร์บอนนะฮะก็จะเงาโดดขึ้นมาเลยนะฮะครับผมทีนี้นะฮะเราพามาดูการเปรียบเทียบนะฮะระหว่างรถสองค่ายระหว่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หก กับตัว จี แอล ซี นะฮะสองคันนี้นะเป็นสีขาวเหมือนกันแต่ความต่างมีอยู่ครับอย่างตัว จี แอล ซี คันนี้พื้นฐานที่ออกมาจากโรงงานของ Mercedes-Benz เลยเนี่ยสีเดิมของเขาเนี่ยจะมีความเป็น Orange Peel อยู่บ้างนะคือผิวส้มนั่นเอง แต่ก่อนการจะติดตั้งฟิล์มของทางร้าน Thirdday auto parts เนี่ยเราต้องปรับสภาพผิวทุกคันนะฮะใหม่ทั้งหมดถึงประมาณ เจ็ดถึงแปด ขั้นตอนนะฮะเพื่อที่จะติดตั้งฟิล์ม พี พี เอฟ ตัวนี้ฮะสำหรับสีขาวคันนี้ของ จี แอล ซี เนี่ยติดไปแล้วก็ออกมาใสขึ้นกว่าปกติอยู่แล้วครับแต่ทางขาวของ บี เอ็ม เนี่ยจะได้ความใสที่เคลียร์กว่า เพราะว่าพื้นฐานของสีเดิมมาจากโรงงานของตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยความเป็น Orange Peel เนี่ยครับเขาค่อนข้างน้อยฮะน้อยกว่าของ Mercedes-Benz นะฮะ ซึ่ง เวลาที่เราติดตั้งฟิล์ม พี พี เอฟ ไปแล้วฮะจะเห็นได้เลยว่าสีขาวของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั้นชัดกว่าค่อนข้างมากครับผม แล้วเรามาดูถึงคุณสมบัติของตัวฟิล์ม พี พี เอฟ ตัวนี้นะฮะหนึ่งเลยก็คือตัว Self Healing นะฮะตัวนี้เวลาที่เขาโดนรอยขีดข่วนอะไรต่างๆนะฮะเขาสามารถกลับฟื้นฟู Recovery กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนเดิมฮะนอกเหนือจากนั้นก็คือมีในส่วนของตัว Hydrophobic นะฮะก็คือเวลาที่โดนน้ำมาเกาะบนตัวรถนะฮะเขาก็จะลื่นไหลออกไปฮะจะไม่เกาะบนตัวรถอย่างแน่นอนนะฮะนอกเหนือจากนั้นก็คือฟิล์มตัวนี้เรารับประกันให้ถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะฮะและสีขาวแบบนี้ด้วยนอกเหนือจากนั้นก็ยังมี Anti Yellow ฮะสีขาวแบบนี้แน่นอนว่าถ้าเป็นฟิล์มคุณภาพต่ำเนี่ยความเหลืองก็จะมาไวปกติฮะแต่คันนี้เรารับประกันให้ถึง เจ็ด ปีครับ ทีนี้นะครับผมจะพามาดูการยืดหยุ่นนะฮะของคุณภาพฟิล์มนะฮะตัวนี้ที่เราเลือกมาตัวแรกนะฮะตัวนี้จะเป็นฟิล์มคุณภาพต่ำนะฮะ เดี๋ยวเรามา test การยืดหยุ่นนะฮะดูนะฮะผมจะดึงฟิล์มออกแรงที่เท่ากันนะฮะตัวนี้ อ่าดูนะฮะ นี่คือฟิล์มที่ ดึงไปแล้วนะฮะ จะไม่มีการที่เขาเรียกว่าการ recover กลับมานะฮะ เห็นไหมครับ ทีนี้เรามา test ในส่วนของตัว ฟิล์ม JAPAN Quality นะครับที่เราเลือกใช้ติดรถให้กับลูกค้าของเรานะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ ออกแรงเท่ากันนะครับ นี่ครับ สังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ฟิล์มไม่มีการผิดรูปเห็นไหมครับ นี่คือข้อดีนะครับของการเลือกฟิล์มคุณภาพดีติดรถของคุณครับตัวนี้เป็น JAPAN Quality ที่ร้านเราเลือกใช้ติดให้กับลูกค้านะครับผมจะแทงขึ้นแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับเรามาดูความยืดหยุ่น อีกรูปแบบของฟิล์มตัวคุณภาพต่ำนะฮะเดี๋ยวผมจะแทงฟิล์มขึ้นไปแบบนี้นะฮะโดยน้ำหนักที่เท่ากันนะฮะเปรียบเทียบกับของตัว JAPAN Quality นะฮะ ขาดเลยสำหรับท่านไหนนะฮะที่ต้องการติดฟิล์ม พี พี เอฟ รอบคันนะฮะเพื่อปกป้องรถของคุณให้อยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ตลอดเวลานะฮะก็ติดต่อได้ที่เราครับ Thirdday Detailing ยินดีให้บริการครับ